โอ้ย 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 โอ้ยอากาศร้อน โอ้ยใคร
นี่เดี๋ยวยิ้วขึ้นมาได้หรอเดี๋ยว ยิ้วขึ้นมาได้หรอ
ไหนอะไปไหนอะ ผมมองไม่เห็นเลย พี่ผมมองไม่เห็นเลยโอ้ย โอ้ย อะตอย รดน้ำหน่อยได้ไหม พวกมึงมีน้ำหรือเปล่า น้ำให้กูหน่อย โอ้ยร้อนด้วย แล้ว มึงจะเอาอะไร
นี่ช่วยยิ้วถึงกับลำ
รดน้ำให้ผมหน่อยได้ไหม โอ้ยร้อนที่หายเลยเหี้ย
นะไปให้การด้วย ไม่แต่ว่าถ้าเจ็บอะไรเงี้ยไปโรงพยาบาลก่อนโรงพยาบาลก่อนได้
ของวันเฟ่นะมันทื่ออยู่
ได้
มาเองเลย
ครับ
เนาะ
ไหลยังใหม่
โอ้นั่นเลย
มาบ้านมันจะเดินใกล้ไอ้นี่
ไปโรงพักเลยหลวง
นี่ประจำก็ครับ
ครับ
ฮะ
อยู่นี่ประจำเหมือนกัน
แล้วแกทำงานอย่างเนี้ย
นี่เหรอไอ้นั่นเหรอ
บ้า คนบ้าเนี่ย
คนบ้ามันไม่ทำงานอะไร บางทีมันก็นั่งอยู่หน้าเซเว่นนั่นแหละ
อยู่นี่นานหรือยัง
โอ้ยนานแล้วมันไปไปมามาอย่างนั้นแหละ
แล้ววันนี้อาการมันเป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็นั่นแหละมันบ้ามันเที่ยวถือมีดเที่ยวตะโกนตวาดคนนั้นตวาดคนนี้แหละ
จับ
นั่นแหละ
ก็นานหรือยังครับ
เกือบชั่วโมงได้อะ
เกือบชั่วโมง
ครับ
ที่มันเป็นยังไงอะนะบ่าว ปั้มกับมันหรือว่ายังไง
ห้าเรื่องคนใจ เป็นคนใจห้าเรื่อง
มันมาทำอะไรเรามั่งเมื่อกี้
มันมีเต้งหรือว่าอย่างนั้น
ฮะ
เอามันยอมมีเต้งอย่างนั้นไม่บือ
อ๋อมันจะเอามีดแทงพี่เหรอ
โอ้มันเอามีดแทง
โอ้
จังหวะเราลื่นกันนะ เรื่องจับเต้งมันลื่น
แล้วมันยังไม่ทันแทงใช่ไหมพี่ไปปั้มกับมันซะก่อนใช่ไหม
ใช่
เจ็บตรงไหนมั่งครับ
เจ็บที่หัว
ไปหาหมอไหม
ไม่